สำหรับการพลิกโฉมการศึกษานะครับเรามองว่าในส่วนของการปรับเปลี่ยนเนี่ยจะต้องปรับตั้งแต่คนก่อนนะครับนะโดยที่ทุกคนจะต้องเป็น Digital Citizen นะครับนะให้พร้อมกับยุคที่เป็น New Normal แล้วก็ Next Normal ดังนั้นพอทุกคนบุคลากรนะครับนะ ผู้บริหารนะครับนะอาจารย์นะครับนะสามารถใช้งานเครื่องมือต่างๆนะครับนะที่เป็นเครื่องมือในยุคดิจิทัลได้อย่างคล่องแคล่วแล้วเนี่ยนะครับนะก็จะสามารถนำไปใช้นะครับในการเรียนการสอนนะในการทำวิจัยในการทำสิ่งต่างๆนะครับเพื่อที่จะ deliver นะครับองค์ความรู้ให้กับนักศึกษาได้ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับนะเขาเรียกเป็นลักษณะของ infrastructure นะครับนะโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนะที่จะต้องทำให้เอื้อนะครับนะต่อการเรียนการสอนนะครับนะอาจารย์ก็จะต้องสามารถ สร้างสรรค์องค์ความรู้นะครับนะเผยแพร่นักศึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมง อยากจะสอนเมื่อไหร่สอนได้นะครับนะส่วนของนักศึกษาเองอยากจะเรียนเมื่อไหร่เรียนได้เหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องปรับนะครับนะอีกส่วนหนึ่งก็คือก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องมือนะครับนะที่เราเรียกเป็น tool set นะครับนะเพื่อที่จะให้ ทุกคนเนี่ยนะได้ใช้งานนะครับนะทั้งเรื่องของซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์นะครับนะเรื่องของ ตัวโปรแกรมต่างๆ ระบบต่างๆนะครับนะที่จะต้องเอื้อให้กับนักศึกษานะครับนะในการเข้าถึงได้ตลอดเวลา ในส่วนของความท้าทายเรามองว่าอันดับแรกเลยก็คือมันเป็นเรื่องของ การทำให้ได้ตามแผนงานนะครับนะเนื่องด้วยว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเรา อายุ 22 ปีแล้วนะครับนะเราปรับปรุงทางด้านของโครงสร้าง infrastructure มาตลอดนะครับหมายถึงว่าโครงสร้างทางด้านของตึกต่างๆนะครับนะณตอนนี้เองเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับนะในการเปลี่ยนในยุคของเขาเรียกเป็นเรื่องของ network เรื่องของ logic ต่างๆนะครับนะต้องขอบคุณโควิดด้วยนะครับนะที่เข้ามาถูกช่วงเวลาพอดีนะครับนะที่ กลายเป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับนะทุกอย่างโครงสร้างทางด้านของ IT เรา ต้องปรับเปลี่ยนหมดนะครับนะเพราะว่ามันจะต้อง เอื้อต่อการเรียนการสอนนะครับนะนั้นการที่ได้ผู้บริหารที่มีความเข้าใจนะครับนะผมว่าทีมบริหารชุดนี้เข้าใจนะครับนะในส่วนของ ความเป็นดิจิทัลนะครับนะแล้วก็การพิจารณาโครงการต่างๆตอนนี้ง่ายขึ้นนะครับนะความง่ายไม่ได้หมายความว่าอะไรก็ได้นะครับแต่ความง่ายในที่นี้ก็คือทุกคนต่างพิจารณาแล้วเลือกสรรของที่ดีที่สุดนะมาให้กับอาจารย์และก็นักศึกษา อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะที่ เป็นจุดที่เราจะใช้ในการพัฒนามหาวิทยาลัยต่อครับ ครับนะก็จากนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับนะที่ เราจะก้าวเข้าสู่การเป็น Digital University นะครับนะแล้วก็ดำริท่านอธิการด้วยนะครับนะที่ให้ศูนย์ไอทีเนี่ยเป็นฝ่ายดำเนินการนะครับนะตอนนี้เองเนี่ยตามแผน 1-2 ปีข้างหน้านะครับเราจะเห็นการพลิกโฉมอย่าง พลิกเลยนะครับนะของมหาวิทยาลัยนะครับนะอันดับแรกก็คือเป็นเรื่องของการปรับปรุง ระบบเครือข่ายพื้นฐานทั้งหมดนะครับนะให้สาทุกคนจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้นนะครับนะเครือข่ายภายในเร็วขึ้น 10 เท่านะครับนะรวมถึงอย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของ Wi-Fi นะครับทั่วทุกพื้นที่นะครับไม่เว้นแม้แต่กระทั่งหอพักนะครับนะโซน Public Area ห้องเรียนนะครับนะทุกคนสามารถเข้าถึงนะครับนะด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับนะเพื่อที่จะเรียนรู้ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวระบบต่างๆนะครับนะทั้งเซิร์ฟเวอร์ทั้งส่วนของที่เราจะขยายนะครับในส่วนของระบบนะครับนะเพื่อให้การพัฒนาต่อยอดในเรื่องของระบบในการเรียนรู้เนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ครับ ในส่วนของ ความท้าทายตอนนี้ก็คือทำยังไงจะให้ทุกอย่างเนี่ยมัน mix and match แล้วลงตัวนะครับนะเนื่องจากว่านโยบายของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยตอนนี้เราเซตให้เป็น blended learning นะครับนะทุกอย่างใหม่หมดนะครับอาจารย์ก็ใหม่นักศึกษาก็ใหม่นะครับนะทุกคนเพิ่งหลังยุคโควิดนี่แหละนะครับนะที่ทุกคนอาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนเป็นออนไลน์นะและบางครั้งเองเนี่ยก็มีลักษณะออฟไลน์ด้วยนะครับนะบางครั้งเราจะ ถูกบีบให้สอนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ไปพร้อมกันนะครับนะวันสอนในห้องเสร็จแล้วก็มีนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าประเทศได้นะเรามีนักศึกษาต่างชาตินะครับนะดังนั้นการที่เราจะต้องเตรียมระบบให้พร้อมที่จะต้องสามารถ ทำทั้งสองอย่างพร้อมๆกันได้นะครับนะเราลองนึกดูดีๆว่า ในส่วนของการเรียนการสอนเนี่ยนะครับนะในยุคอนาคตข้างหน้านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกอย่างมันจะต้อง seamless นะครับนะอาจารย์เดินเข้ามาในห้องสามารถ เริ่มสอนได้ทันทีนะครับนะโดยที่กดแค่ปุ่มเดียวนะครับนะทุกอย่างจะต้องง่ายสำหรับอาจารย์นะครับนะและต้องง่ายสำหรับนักศึกษาด้วยในการเข้าถึงนะครับสื่อมีเดียทุกอย่างนะครับนะที่จะต้อง รองรับนะครับนะโดยที่นักศึกษาเองแต่ละคนเองเนี่ยวิธีการ มุมในการเข้าไปเรียนรู้ของแต่ละคนเนี่ยบางคนชอบการปฏิบัติบางคนชอบอ่านอย่างเดียวบางคนชอบฟังอย่างเดียวนะครับนะบางคนชอบทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นการเข้าถึงองค์ความรู้เรื่องพวกนี้นะครับนะควรที่จะต้อง anywhere anytime นะครับนะเข้าถึงได้ตลอดเวลานะครับนะแล้วก็เลือกตามบริบทที่เหมาะสมของตัวเองได้ด้วย ครับนะนี่ก็เป็นลักษณะของ blended learning ในที่เราอยากจะได้ครับ ในส่วนของการอัปเดต skill นะครับนะ ส่วนใหญ่แล้วคนในศูนย์ไอทีก็จะเป็นนักเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นเราใช้นโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับนะก็คือ long life learning นะครับนะทุกคนมี mindset ของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับนะดังนั้นการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรานะครับนะแต่ว่าการเลือกของที่มันถูกต้องแล้วเอามาใช้งานอันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะหลักการที่เราใช้ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับนะทุกคนสามารถ เรียนรู้ออนไลน์ได้นะครับมีไป take e-certificate เยอะแยะเลยนะครับนะอย่างของครั้งที่เราเปิด Coursera ฟรีให้ใช้เงี้ยนะครับนะก็มีการเข้าไปแล้วก็ get ใบ cert มานะครับนะการแลกเปลี่ยนระหว่างบุคลากรด้วยกันเองนะครับนะที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะครับนะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเรียนรู้ผ่าน เพื่อนร่วมงานผ่านในส่วนของ vendor ที่เข้ามาหาเรานะครับนะทุกคนก็มานอกจากของแล้วก็คือมาพร้อมกับองค์ความรู้นะครับนะแล้วก็สนับสนุนให้บุคลากรมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับนะให้เหมาะสมกับภารกิจของมหาวิทยาลัย ครับก็ อยากจะ เชิญชวนนะครับนะพี่ๆน้องๆนะครับนะอาจารย์ทุกท่านนะครับนะรวมถึงผู้บริหารด้วยเนาะนะครับนะแล้วก็นักศึกษานะครับนะท่านใดที่ผ่านมาเห็นช่องทางนี้นะครับนะอยากจะฝากกด subscribe นะครับนะเพราะว่าเนื้อหาของ e-magazine ของ MLI เองเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับนะเรามีการนำเสนอ สารจากผู้บริหารนะครับนะให้ทุกคนได้รับทราบร่วมกันนะครับนะองค์ความรู้ใหม่ๆองค์ความรู้ดีๆนะครับนะที่มาใช้ในการเรียนรู้นะครับนะการสอนนะครับนะสามารถ ช่วยให้เรานอกจากพัฒนาตัวเองได้แล้วเนี่ยนะครับนะเรายังสามารถเอาไปใช้กับในเรื่องอื่นได้ด้วยครับ